เขื่อนฟาดกลับเชือดนิ่มๆถึงพวกคอมเมนต์ไม่ให้เกียรติ อดีตนักร้องวงบอยแบนด์ที่เป็นขวัญใจสาวๆ ทั่วประเทศอย่างวง K-OTIC ซึ่งปัจจุบันได้แยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตัวเองและมุ่งหน้าไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก สมาชิกหนึ่งในวงนั้น เขื่อนภัทรดนัยเสตสุวรรณ ปัจจุบันได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเธอเพศที่ 3 แต่ยังคงความน่ารักอยู่ตลอดเวลา แฟนๆ ยอมรับในตัวตนของเขาและรักเขาเหมือนเดิม โดยเราจะได้เห็นไลฟ์สไตล์แฟชั่นของเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเจอคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำไม่ให้เกียรติ ระบุว่าล้างตูดยังไงไม่ให้ติด มาด้วยครับ โดยหนุ่มเขื่อนก็ได้แคปคอมเมนต์นี้ขึ้นสตอรี่ไอจีพร้อมบอกว่าตัวอย่างของการเหยียดเพศ ด้วยการลดค่ามนุษย์คนคนหนึ่งให้เท่ากับอุจจาระนะคะ ไม่ทำกันนะคะ มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน มีค่าเท่ากันค่ะ ขอบคุณนะคะ